Ghost Friends เรื่องนี้คือผีนะ วันนี้ขอเสนอ ตอน ผีขี้เกียจ
ณจังหวัดชายแดนแห่งหนึ่ง ซึ่งเลื่องชื่อเรื่องเมืองผีเฮี้ยนขั้นเทพ แทบทุกอำเภอล้วนมีตำนานผีประจำถิ่นที่น่าขนหัวลุก จนนักท่องเที่ยวสายหลอนต้องมาปักหมุด ไม่ว่าจะผีกระสือที่บินฉวัดเฉวียนจนไฟจราจรดับเอง ผีตานีที่ชอบออกมาตัดไฟคนโสดตอนตี 3ผีบ้านร้างที่มีเสียงปาร์ตี้ผีดังสนั่นทุกคืนวันศุกร์ หรือแม้แต่ผีตามถนนใหญ่ที่ชอบออกมาโบกรถเมล์ฟรีๆตอนเที่ยงคืน จนถึงขั้นมีคนใจป้ำทำแผนที่ผีพร้อมพิกัด แจกกันเป็นเล่มๆแทนแผนที่ท่องเที่ยว แต่มีเพียงอำเภอสามง่วงที่อยู่ติดกันแท้ๆ กลับไม่มีใครเคยพบเจอผีเลยแม้แต่เงา จนนักข่าวสายลี้ลับยังต้องมาสัมภาษณ์ชาวบ้าน
จริงเหรอครับคุณป้า ว่าอำเภอนี้ไม่มีผีเลยสักตน
นักข่าวยกไมค์จ่อปากคุณป้าที่กำลังนั่งปอกมะม่วง
โอ้ยคุณเอ้ย ผีอะไรกันคะ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นสักแอะ อยากเจอจะแย่ บอกตรงๆนะ บางทีก็แอบอิจฉาอำเภออื่นเขา มีเรื่องเล่าสนุกสนุก
คุณป้าตอบอย่างอารมณ์ดี พลางยื่นมะม่วงเปรี้ยวให้
แปลกนะ หรือว่าผีอำเภอนี้มันกลัวแดด
แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าอำเภอนี้มีผีอยู่จริง และผีตนนี้ก็เคยพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะทำหน้าที่หลอกคนให้สำเร็จมาแล้วหลายครั้ง ค่ำวันแรกที่ผีตัดสินใจจะหลอก ผีตนนั้นมายืนแอบหลังกอไผ่ สูงท่วมหัวจ้องมองชายหนุ่มออฟฟิศคนหนึ่ง ที่เดินกลับบ้านคนเดียวอย่างใจจดใจจ่อ เสียงลมพัดหวีดหวิวช่วยเสริมบรรยากาศให้เย็นเยือกจับใจ ผีสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เตรียมส่งเสียง แฮ่สยองขวัญ แต่ยังไม่ทันจะเดินออกไปครึ่งก้าว ผีก็บ่นพึมพำกับตัวเองเสียงแผ่ว
เออนั่นมัน เฮ้ย เดินเร็วไปว่ะ เอ้าเหลียวเข้าซอยไปแล้ว ไม่ทันแล้วไง
ผีขยี้ตาเบาๆ
ฮ่าเอาไว้พรุ่งนี้ละกันนะ วันนี้เริ่มง่วงๆแล้วด้วย
แล้วผีก็เดินเอื่อยๆกลับไปนอนขดตัวใต้ต้นมะม่วงเหมือนเดิม อีกหลายค่ำคืนต่อมา ผีตนนี้ยังคงวนเวียนอยู่ในป่าในซอกตึกในบ้านร้าง และพยายามจะตั้งใจทำมาหากินหลอกคนให้สำเร็จให้ได้ให้จงได้ แต่ทุกครั้งที่วางแผนอย่างดิบดี พอเดินมาได้แค่กลางทาง หรือบางทีแค่ก้าวพ้นเงาเสาไฟฟ้า ผีก็จะถอนหายใจยาวเฟื้อยพร้อมบ่นเบาๆอย่างหมดอารมณ์
โอ้ยขี้เกียจชิบหายเลยโว้ย <sighs> คืนนี้ฝนก็ทำท่าจะตก ยุงก็กัดจัง แขนลายหมดแล้วเนี่ย ไม่หลอกละ กลับไปนอนฟังผีใน Ghost Friend ดีกว่า เรื่องนี้ก็นะ
และนั่นคือเหตุผลอันแสนเรียบง่าย แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าทำไมทั้งอำเภอที่เต็มไปด้วยตำนานผีดุแห่งนี้ ถึงไม่มีใครเคยเจอผีเลยแม้แต่เงา เพราะผีขี้เกียจเป็นผีที่มีอยู่จริง แต่เป็นผีที่หลอกใครไม่เคยสำเร็จเลยสักคืนเดียว ด้วยเหตุผลง่ายๆที่ว่า ขี้เกียจนั่นเอง
กลางป่าใหญ่ใกล้เขตชายแดน มีวัดเก่าร้างที่ไม่มีพระไม่มีโยม มีเพียงเศษธูปเก่า ไม้กวาดทางมะพร้าว และเสียงหรีดริ่งยามดึก ค่ำคืนนี้ แสงจันทร์เต็มดวงส่องลงมายังอุโบสถแตกร้าว เหล่าผีเฮี้ยนประจำจังหวัด เริ่มทยอยลอยเข้ามานั่งบนเสื่อขาดๆใต้เงาโคมไฟน้ำมันที่ลอยเองได้ ผีกระสือวาบเข้ามาพร้อมหัวลอยสว่าง ผีตานีแอบยืนหลังต้นกล้วยในวัด ผีเปรตนั่งขัดสมาธิอยู่ริมเจดีย์ ผีหัวขาดหิ้วหัวตัวเองเข้าประชุม แต่หันผิดด้าน เสียงระฆังผีดังขึ้นจากวิหารพัง ติง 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 งง งง งง
ขอเปิดการประชุมผีประจำจังหวัดอย่างเป็นทางการ
ผีอาวุโสประจำเมืองเดินออกมาพร้อมถือไม้เท้าหัวกะโหลก นุ่งโจงกระเบนสีมอมอ สวมเสื้อม่อห้อม และมีกลิ่นธูปติดตัว
ปีนี้ผีใดหลอกได้เยอะจะได้อัปเกรดระดับความเฮี้ยน ส่วนผีใดทำผลงานไม่ได้ ก็จะต้องโดนซ่อม
ผีกระหังยกมือ
ปีนี้ผมหลอกไป 30 รายครับ ลอยหัวผ่านหน้าต่างคนกลางดึก ได้ลงเพจข่าวประจำจังหวัดด้วย
ผีตานีเสริม
ของหนู 18 รายค่ะ ล่าสุดเพิ่งหลอกให้คนหลงรัก แล้วหนูก็สลัดรักไปเลยค่ะ โดนด่าเละ
ผีขี้เกียจโผล่มาสาย นอนมัดตัวในผ้าขาวใต้ศาลาวัด เสียงผีอาวุโสเริ่มเครียด
และผีที่ได้คะแนนต่ำที่สุดในจังหวัดได้แก่ ผีขี้เกียจจากอำเภอสามง่วง
ผีขี้เกียจที่กำลังนอนอยู่ใต้ศาลาวัดกระดกหัวขึ้นเบาๆ หาวหนึ่งฟอด แล้วบ่น
ถึงคิวผมแล้วเหรอครับ เพิ่งงีบได้ไม่ถึง 15 นาทีเอง
ผีอาวุโสเปิดแฟ้มขาดขาด
คะแนนการหลอก 0 หมายเหตุ หลอกไม่ทันเพราะง่วง ยุงกัด ฝนตก เดินไม่ทันเป้าหมาย
ผีเปรตหัวลอกเบาๆ
กูว่าแล้ว ไอ้นี่มันผีตกชั้น ผีกระยะเปียกชัดๆ
ผีอาวุโสประกาศกฎเหล็ก
ตามกฎข้อ 13 แห่งวัดร้าง หากผีใดทำผลงานต่ำ3 ปีติด จะถูกลดขั้นไปเป็นผีเฝ้าห้องน้ำวัด หรือผีหลอกให้หมาหอนตอนกลางคืน
ผีขี้เกียจหน้าซีด ทั้งที่ผีอยู่แล้ว
เฮ้ย อย่านะ ห้องน้ำนะมันสกปรกทุกวันเลยนะ แล้ว หมามันก็ดุ ผมกลัว ผมไม่ได้ขี้เกียจนะครับ แค่รอจังหวะ
ผีอาวุโสพูดเสียงนิ่ง
งั้นข้าให้โอกาสเจ้าสอบซ่อมภายใน 3 วัน ต้องหลอกให้คนวิ่งหนีอย่างน้อยหนึ่งราย ไม่งั้น เตรียมตัวไปยืนดมกลิ่นส้วมหน้าห้องน้ำวัดได้เลย
ผีขี้เกียจกลับไปเตรียมตัว ภาพตัดไปยังผีขี้เกียจกำลังลอยกลับบ้านร้างช้าๆ เปิด YouTube ดูคลิป เทคนิคหลอกคนฉบับเร่งรัด พร้อมพึมพำเบาๆ
คืนนี้จะหลอกให้ได้เลย ถ้าไม่ง่วงนะ และถ้าฝนตกละ และถ้ายุงกัด เอ้ย ขี้เกียจ โอ้ยพรุ่งนี้ละกัน วันนี้พักก่อน
ผีเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า <sighs> ขี้เกียจจบนะ อย่าลืม เที่ยงคืนเรามีนัดกัน